การประกวดเข้ารับประทานถ้วยรางวัลดังนี้ ถ้วยรางวัลพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตนวรชายาจำนวนหกรางวัล ประเภท Clavinova with Vocal รุ่นอายุไม่เกิน สิบห้า ปี เด็กหญิงกัญญาพักอ่วมอุ่ม เด็กชายพานพชนะสิริวัฒน์โรงเรียนดนตรีสยามกลการเดอะมอลล์ท่าพระ ประเภท Clavinova with Vocal รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสอง ปี นางสาวธันพิชชาอารินตะ นายวิวะวิวัฒน์มณีมัจฉา โรงเรียนดนตรีสยามกลการนครพิงค์ ประเภท Popular Music Asian Beat Challenge รุ่นอายุไม่เกิน สิบห้า ปี ประเภท Popular Music Asian Beat Challenge รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสอง ปี วง Winning Plus โรงเรียนดนตรีสยามกลการนครพิงค์สอง ประเภท Singing รุ่นอายุไม่เกิน สิบสาม ปี เด็กหญิงอนัญญาธนรุ่ง โรงเรียนดนตรีสยามกลการเทสโก้โลตัสบางใหญ่ ประเภท Singing รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสอง ปี นางสาวออนจิรา อังคณวัฒนา โรงเรียนดนตรีสยามกลการนุชดา ถ้วยรางวัลพระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา จำนวนเจ็ดรางวัล ประเภทคลาสสิคอลเปียโนรุ่นจิ๋ว เด็กหญิงจักรยา ฉัตรสิริเวช โรงเรียนดนตรีสยามกลการเพชรเกษม รุ่นเล็ก เด็กชายสานุรักษ์ นักนิธิการักษ์ โรงเรียนดนตรีสยามกลการคีตริน รุ่นกลางเด็กหญิงธีรนุชจึงเจริญพาณิชย์โรงเรียนดนตรีสยามกลการรัชดาภิเษก รุ่นทั่วไปนางสาวปัญชรสภูแสวงศักดิ์กุลโรงเรียนดนตรีสยามกลการเดอะมอลล์ท่าพระ ประเภทเปียโนดูเอ็ตรุ่นจิ๋วเด็กหญิงสวลักษณ์อู่รังสีมาวงศ์เด็กหญิงนิสราฉันสุวรรณโรงเรียนดนตรีสยามกลการพระรามสอง รุ่นเล็กเด็กหญิงพัชมินโชคเจริญวัฒนกุลเด็กหญิงนันรดาโชคเจริญวัฒนกุลโรงเรียนดนตรีสยามกลการมิวสิกเซอร์เคิล รุ่นกลางเด็กชายณัฐนนท์คงสิริเวชเด็กหญิงนิชาพัฒน์คงสิริเวชโรงเรียนดนตรีสยามกลการนครพิงค์